นับเป็นอีกหนึ่งปีที่ทดสอบความอดทนของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ผลงานของปีศาจแดงในประเทศย่ำแย่เป็นอย่างมาก โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ของฤดูกาลในครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีก และตกรอบจากการแข่งขันบอลถ้วยทั้งสองรายการโดยไร้ความหวัง แม้การปลดเอริกเทนฮากและการแต่งตั้งรูเบนอโมริม จะสร้างความหวังใหม่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่แตกต่างจากเดิมมากนัก ทำให้แฟนบอลต้องอดทนรอการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต่อไป แต่แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องดิ้นรนในพรีเมียร์ลีก แต่พวกเขายังคงมีความหวังในยูโรปาลีก ซึ่งอาจเป็นเส้นทางเดียวที่ช่วยกู้ชื่อเสียงของทีมในฤดูกาลนี้ได้ ปีศาจแดงเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในรายการนี้ และผลงานของพวกเขาในเวทียุโรปก็ดีกว่าฟอร์มในลีกอย่างเห็นได้ชัด ชัยชนะเหนือเรอัลโซซิดาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทำให้พวกเขาเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับโอลิมปิกลียงทีมของเปาโลฟอนเซกาที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเล่นอย่างรัดกุม เนื่องจากลียงมีศักยภาพพอที่จะลงโทษความผิดพลาดของพวกเขาได้ หากสามารถผ่านลียงไปได้ ยูไนเต็ดจะต้องพบกับเรนเจอร์หรือเอตเลติกบิลเบาในรอบรองชนะเลิศ และหากทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาอาจได้เผชิญหน้ากับทีมแกร่งอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต ลาซิโอหรือโบโดกลิม ซึ่งต่างก็เป็นคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้ นอกจากความหวังในยูโรปาลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องการกอบกู้ฟอร์มในพรีเมียร์ลีกให้ได้ พวกเขาจบอันดับ แปด ในฤดูกาลที่แล้ว ภายใต้การคุมทีมของเทนฮาก แต่ในฤดูกาลนี้ พวกเขาทำได้เพียงหวังว่าจะจบในครึ่งบนของตารางเท่านั้น ปัจจุบันยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ สิบสาม ตามหลังบอร์นมัธอันดับที่ สิบ อยู่ เจ็ด คะแนน โดยเหลือการแข่งขันอีก เก้า นัด พวกเขาจำเป็นต้องเร่งเครื่องเพื่อไต่อันดับขึ้นไปให้ได้ ในช่วง สี่ เกมลีกหลังสุด ยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ สอง และดูเหมือนจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ หากพวกเขาสามารถรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้ ก็อาจขยับอันดับขึ้นไปได้อีก หนึ่งในปัญหาหลักของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ คือการปรับตัวให้เข้ากับแนวทางของรูเบนอโมริม ซึ่งใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่แตกต่างจากสไตล์เดิมของทีม นักเตะหลายคนยังคงมีปัญหาในการรับมือกับข้อกำหนดของระบบใหม่ ส่งผลให้ผลงานในช่วงแรกไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อย่างไรก็ตาม อโมริมยังมีเวลาอีก เก้า นัดในพรีเมียร์ลีก และอีกหลายเกมในยุโรปเพื่อพัฒนารูปแบบการเล่นของทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมที่ท้าทายรออยู่ โดยพวกเขาจะต้องเผชิญกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ทันทีหลังจากพักเบรกทีมชาติ จากนั้นจะเป็นเกมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งแทรกอยู่ระหว่าง สอง เกมยุโรปกับลียง พวกเขาจะเจอกับวูฟแฮมตันและเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้าน ซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมที่ไม่ยากนัก แต่เกมเยือนกับบอร์นมัธ เบรนท์ฟอร์ดและเชลซีนั้นมีความท้าทายมากขึ้น โดยนัดสุดท้ายของฤดูกาลยูไนเต็ดจะพบกับแอสตันวิลล่า ซึ่งอาจเป็นตัวตัดสินอันดับของพวกเขาในฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังคงมีโอกาสพลิกสถานการณ์ หากพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ ไม่เพียงแต่จะเป็นการกู้ชื่อเสียงของสโมสร แต่ยังเป็นการคว้าตั๋วไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอีกด้วย ในขณะเดียวกันพวกเขาจำเป็นต้องพยายามจบฤดูกาลพรีเมียร์ลีกให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างโมเมนตัมสำหรับฤดูกาลแรกแบบเต็มตัวของรูเบน อโมริม ซึ่ง แปด สัปดาห์ต่อจากนี้อาจเป็นช่วงเวลาชี้ชะตาว่ายูไนเต็ดจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนภายใต้ยุคใหม่ของพวกเขา